เศรษฐาทวีสินตอบชัดกระแสข่าวถูกดันชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแทนพิธา วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวว่า ไม่ทราบเรื่องกรณีกระแสข่าวพรรคเพื่อไทย เตรียมเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา แทนชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล นายเศรษฐาเปิดเผยว่าตนเองไม่ได้อยู่ในวงเจรจาระหว่างพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล ที่มีการหารือกันเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยืนยันว่ากระแสข่าวที่ออกไปนั้นไม่ได้มาจากตนเอง หรือหากจะมีการเสนอชื่อหรือไม่นั้นจะต้องพูดคุยกันก่อน ซึ่งยังไม่มีการคุยกันเรื่องนี้และตนเองไม่รู้เรื่อง จากนั้นนายเศรษฐาได้ทวีตข้อความย้ำประเด็นดังกล่าวโดยแชร์ข่าวจากสำนักหนึ่งและระบุว่าไม่ทราบเรื่องครับไม่ได้อยู่ในที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุปกรุณาฟังแถลงการจากแปดพรรคร่วมดีกว่าครับขอบคุณครับ